อ่ะมาต่อกันที่เรื่องของพี่นิ้งกุลสตรีกันบ้างนะครับไปที่อาการป่วยของพี่นิ้งนะครับก็ตอนช่วงหลังมาเนี่ยพี่นิ้งก็หมั่นคอยอัปเดตอาการป่วยของตัวเองให้ได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังเข้ารับการรักษาโรคไขกระดูกบกพร่องต้องรักษาตัวมานานกว่าหนึ่งปีแล้วนะฮะโดยก่อนหน้านี้พี่นิ้งนะครับต้องกลับเข้าโรงพยาบาลก่อนกำหนดเพราะว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทั้งยังต้องใช้คีโมอย่างต่อเนื่องนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยเริ่มบ่นว่าท้อเริ่มจะไม่ไหวก็มีแฟนๆและเพื่อนๆนักแสดงในวงการส่งดอกไม้แล้วก็ให้กำลังใจพิมพ์คอมเมนต์กันเยอะนะครับก็บางคนก็ได้บริจาคเลือดเพื่อมอบให้กับพี่นิ้งด้วยรวมไปถึงตอนนั้นก็มีพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งนะครับก็ได้ไปบริจาคเลือดให้กับพี่นิ้งด้วยเช่นกันล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับพี่นิ้งได้อัปเดตอาการป่วยให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าตัวบอกว่าปวดตัวปวดกระดูกเพราะตอนนี้ร่างกายมีมีแต่กระดูกไม่มีกล้ามเนื้อน้ำหนักเหลือแค่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ กิโลจาก ห้าสิบเก้า กิโลกรัมต้องฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดสามเข็มแล้วและยังมีอาการอาเจียนแต่เช้าหลังจากที่พี่นิ้งโพสต์ไปนะครับก็มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากก็พี่นิ้งก็โพสต์ภาพนะครับก็มีภาพกับผู้ใหญ่ด้วยนะที่ไปเยี่ยมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งกุลสตรีด้วยนะครับ
น้ำหนักลงกว่า ยี่สิบ กิโลเกือบเกือบยี่สิบอะเนาะ
ใช่ขอให้ฟื้นตัวเร็วๆแข็งแรงเร็วๆนะฮะ
จาก ห้าสิบเก้า เหลือ สามสิบเก้า นะฮะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณนิ้งด้วย